สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามากู้ลอบอีกแล้วนะครับ พาทุกคนมากู้ลอบปลาช่อนปลานิล แล้ววันนี้จะมาดูกันว่า กู้ลอบทั้งวัน ไม่ใช่ทั้งวันกู้ประมาณครึ่งวันครับ ก็จะมีลอบปลาช่อนอยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าลูกหรือประมาณเกือบเกือบสามสิบเนี่ยครับ แล้วก็มีลอบปลาช่อนอยู่สิบสองลูกนะครับ ที่จะกู้แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูทั้งหมดนะครับ ผมก็จะถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งนะครับ แล้วมาดูกันว่าวันเนี้ย จะขายได้กี่บาทนะครับ ขายนะครับ ย้ำว่าขาย กู้ลอบปลาช่อน ยี่สิบกว่าลูก แล้วก็ลอบปลานิลสิบสองลูก อ่ะ ไปลุ้นกันครับ ดูกันว่าวันเนี้ย จะมีผลงานสักแค่ไหน ขายได้กี่บาท เนี่ยครับจอดเรือลงมานะครับ มาลูกแรกกันเลยครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงโดดหย่อยๆอยู่นะครับ ดูกัน เอาเอา ไปช่อนตัวครับ ปลาหมอไทย ปลาหมอตะกับ อ่ะ ยังได้แต้มหนึ่งครับ ลูกที่สองนะครับ ก็มีหลังเปิดเปิดนะครับ อ๋อมีตัวนึงครับ ไซส์ไม่โตนะครับ เนี่ยประมาณครึ่งโลได้ครับ ไปต่อลูกที่สามนะครับ หลังเปิดเปิด มีลุ้นครับ อุ้ย สามตัวครับไอช่อนไอกลับตัวนึง สวยๆครับลูกนี้ ต่อกันลูกที่สี่ครับ เอาอีกแล้ว โอ้โห เอ้ย แค่คืนเดียวมันเป็นไปได้เหรอเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อยครับตายทั้งคู่ ไปต่อครับ สองตัวนะครับในรอบ สวยๆครับ เนี่ยครับ สวยงามครับ เมื่อกี้ที่ตายไปคู่หนึ่งก็น่าจะรุ่นนี้ครับ ดูลูกต่อไปกันครับ มีรอยชนครับกระทุ้งตุงเลยนะครับ มีลุ้นครับ เห็นตัวลายแล้วนะครับ อืม สวยๆครับ ให้กลับน่าจะเข้า อ่ะ ไปดูลูกต่อไปกันครับ ไม่เงียบจัง ไม่มีว่ะเจมส์เยอะ ตรงนี้สองลูกนะครับใกล้ๆกัน มีไหม เงียบจังอะ โอ้ป่า แก้มช้ำ ไปต่อกันลูกนี้แหละครับ อืมหนังเปิดเปิดอยู่ อ้าวนี่ไงเจอตัวแล้ว ชนแล้ว โอ้ใสสวยครับ สวยงามเลยลูกนี้ อืม อ่ะมากู้รอบปลานิลมั่งนะครับ สลับกันไปมา ผ่านมาก็รอบปลานิลก็กู้รอบปลานิลไปเลยครับ สำรวจนานเกินนะ เป็นไงบ้าง มีตัวครับมีตัว อ่า รอบสั่นอยู่นะครับ อือฮึ เอาเอาเอา โอ้ไซส์สวยๆกันเลยครับ โอ้ มีไซส์งามเลยครับไซส์เป็นโลครับมีเป็นโลสามตัวครับสี่ตัว ไซส์โลมีสี่ตัวห้าตัว
ห้าตัวสี่ห้าตัว
สี่ห้าตัวครับไซส์โล อ่ะ
เหมือนมาอยู่น้ำใสนะ
อ่ะ มาลุ้นลูกต่อไปกันนะครับ ลูกปลานิล ยกดิ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยสวยงามครับสวยงาม โอ้ยไซส์ ไซส์กำลังทอดครับ หกขีดเจ็ดขีด รอปลานิลอีกลูกนะครับ โอ้ ดำดำครับดำดำ โอ้ยกระพือกระพืออีกแล้ว
คืออีกแล้ว
โอ้ย โอ้ยบานแซด
นี่ไซส์สวยๆไซส์ย่างเลยอ่ะไม่ใช่ไซส์ไซส์ทอดแล้ว
โอ้ตัวงามกันเลยครับ สวยงามครับ รอไปกลับกันบ้างนะครับ ดักไว้ตรงนี้สองลูกนะครับตรงนี้ลูกแล้วก็ตรงโน้นลูกนะครับ อ่ะ ดูลูกแรกกัน น้ำตื้นๆนะครับดักไอ้กลับ ไงอ้าวแซดครับแซด
แซ่บแซ่บ ได้ก็จับได้ปลานิล
อ้าว
สวยๆนั่นเลย
แล้วก็บอกดักไอ้กลับปลานิลทั้งนั้น
ทั้งนั้นน้ำตื้นๆแก่หัวเข่า
อืม อีกลูกอยู่โน่นนะครับ น้ำแห้งครับ ตอนดักก็ลึกกว่านี้นะ ยังไง เอ้ยแม่มรอบอยู่เอียงอ่ะ
มีคนมากู้ให้แล้วไง รอบแบบนี้
เออ
งาต้องอยู่แบบนี้
เออ พวกกู้ไปรอบของแล้วเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเราต้องมาเลือกเอาอีกนะครับเนี่ยตัวเล็กๆจับปล่อย ปล่อยปลานะเอาแต่หอยไว้ นี่นะปลานิลเล็กๆ ข้างล่างนี่ปลาทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยปลานิลทั้งนั้นเลยนะครับ เอา ประมาณนี้ครับสองลูก โดนแต่งไปก่อนลูกนึง
จะเรียกปล่อยไหม
ไม่ <laughs> ปล่อย ตัวนั้นไซส์ย่าง
แต่ยาก
อ่ะขึ้นแล้วนะครับ เทียบท่าแล้ว ต้องแยกไซส์ก่อน
เอาตัวใหญ่ไว้กัน
ปลาช่อนนะครับ
ตกใจที่แรกไม่ได้งู
ช่อนที่ไหนสอบปุ๋ย
อ้าวหาเรื่องนะหาเรื่องไงเนี่ย พอพอ
ช่อนปะ
เดี๋ยวพ่อค้าเดี๋ยวจะเล่นงานพ่อค้าก่อนแล้ว อืม เฮ้ยสิบโลครึ่ง
โลครึ่ง
อันเนี้ย
ตัวใหญ่
เก้าครึ่ง เป็นเป็นเป็นสิบเก้าครึ่ง อันนี้เป็นปลารวม
ปลารวมปลาเล็ก
สิบครึ่ง เก้า
มาดู
เป็นสิบเก้าครึ่ง ปลาช่อนช่างไปแล้ว
หมดเหรอ
นะ
เอ็ม กินแยก
แยกบิน เย้ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผลงาน ไปขายได้แล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม